สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เคยเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊ๆใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะวันนี้ เอฟ เอ คัพฟุตบอลถ้วยอังกฤษที่เก่าแก่ที่สุดในโลก OKJdum สนับสนุนโดย ไลน์ แอท บี เค แปด News สนใจร่วมสนุก แอดเลยที่ แอท บี เค แปด News ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ แอท บี เค แปด News เที่ยงคืน สิบ นาทีนะจ๊ะ ที่ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ นะ จะเปิดบ้านพบกับไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงอาร์เซนอลนั่นเองนะ ฟอเรสต์ชนะ สาม แพ้ สอง จาก ห้า นัดล่าสุดในทุกรายการนะ ส่วนอาร์เซนอลของมิเกล อาร์เตต้าชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นะ ห้า เกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันในทุกรายการในช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้เจอกันในลีกสูงสุดเนาะ เจอกันก็ได้ฟุตบอลถ้วยเนี่ยอาร์เซนอลชนะ สี่ แพ้ฟอเรสต์แค่เกมเดียวนะอ่ะดูตัวผู้เล่นกันหน่อยก็แล้วกัน น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์วันนี้สตีฟคุก เจมส์การ์เนอร์กองกลางตัวรับตัวยืมนะจากแมนยูไนเต็ดเนาะ
Okay.
ตัวรุกก็เป็นเคนนันเดวิสนั่นเองนะจ๊ะ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยประตูจะใช้แบเลโน่นะนะครับพวกร็อบโฮดิ้งนะคาลัมแชมเบอร์สตรงกลางเอมิลสมิธโรแล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่ทำเกมรุกอยู่ด้านหลังเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนั่นเองนะ คู่นี้อาร์เซนอลบุกไปบังคับชนะ หนึ่ง ประตู พวกแกจะโอเค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากโอเคเวอร์เวอร์ต้อง สอง ประตูขึ้นไป ซึ่งนำดูแล้วโอกาสชนะกับการเข้ารอบอาร์เซนอลดูดีกว่าเจ้าถิ่นนอตติงแฮม ฟอเรสต์ชัดเจนว่ะ หนึ่ง ประตูน่าจะมีลุ้นสกอร์ขาดนะ ซึ่งอาร์เซนอลช่วงหลังเนี่ยเล่นค่อนข้างจะมั่นใจ และเวลาเจอทีมที่รองบอลกว่า พวกเขามักจะเก็บสกอร์ได้ดีและเก็บชัยชนะได้เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงอาร์เซนอล
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำด้วยนะจ๊ะ แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยกดไลค์ตั้ง See First YouTube วิเคราะห์บอลล้วนๆที่โอเคเจ๊ดำตอนนี้มุ่งหน้าสู่ สามพัน Subscribe แล้วก็ขอบพระคุณพวกแกทุกคนนะ ส่วนใน TikTok ใครถ่ายๆอยู่กด Follow ให้กันด้วยที่เจ๊ดำ Official นั่นเองนะอีหอยหลอดนะเอาวันนี้ขอให้มีความสุขสนุกกับฟุตบอลที่ลุ้นที่เชียร์อยู่ก็แล้วกันนะ
Okay.
โอเคเจ๊ดำมาใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีจ้า